ค่ะใบไม้มงคลเมื่อกี้ที่ครูกล่าวไปแล้วนะคะก็คือ10อย่างด้วยกันนะคะใบไม้มงคลนะคะที่ครูหยิบยกมาเนี่ยจะหยิบยกให้เราดูนะคะมีประมาณ20นะคะก็เมื่อกี้ที่ครูกล่าวไปแล้วจะเป็นต้นแก้วนะคะต้นโกศล ต้นกวนอิมต้นกระดังงาต้นมะยม ต้นบานไม่รู้โรย ต้นดาวเรืองนะคะต้นกล้วยไม้แล้วก็ต้นพุธนะคะต่อไปนะคะชนิดที่11นะคะเป็นไม้มงคลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นพญายอค่ะ อันนี้ก็มีความเชื่อว่าการดำเนินชีวิตจะเรียบราบรื่นนะคะมีความสุขสมบูรณ์นะคะทั้งพันไม้ด้วยนะคะเป็นสรรพคุณทางยาอย่างหนึ่งนะคะ เสลดพังพรตัวเมียนั่นเองนะคะตัวลำต้นหนึ่งก้านก็จะมีสีเขียวนะคะ ต่อไปต้นจำปาค่ะ ต้นจำปานี่ก็เป็นต้นไม้นำโชคนะคะเป็นต้นไม้มงคล เหมาะกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเหมือนกับบางคนจะมีความเชื่อว่าถ้าปลูกต้นนี้เหมาะกับคนเกิดวันจันทร์นะคะอันต้นจำปานี่ก็จะเหมาะกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะต้นจำปาก็จะออกดอกตลอดทั้งปีค่ะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็แรกแย้มในช่วงพลบค่ำนะคะดอกก็จะมีสีน้ำตาลปนขาวเล็กน้อยนะคะ ต่อไปต้นหนึ่งต้นชบานะคะ ต้นชบานะคะต้นชบานี่ก็มีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่นำเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะคะไร้อุปสรรคไร้ปัญหาต่างๆนะคะแต่บางที่ก็ไม่นิยมปลูกเท่าไหร่นะคะต้นชบาเพราะเชื่อว่าเป็นไม้ไม่มงคลเพราะในยุคอดีตเนี่ยเขาใช้กับสวมคอนักโทษประหารนะคะว่ากันอย่างนั้นนะคะในยุคอดีตแต่ในปัจจุบันหลายๆบ้านก็ปลูกกันเพราะว่ามีสีสันสวยงามนะคะแล้วก็ใบมันจะบางๆน่ารักเหมือนกับผีเสื้อนะคะแล้วแต่ละสีเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่คนละแบบกันนะมีทั้งชบาเหลืองชบาขาวชบาหลอดนะคะตัวก้านชบาหลอดก็จะสวยสดใสน่ารักนะคะอันนี้ก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งคือต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูณ ที่ส่วนใหญ่นิยมปลูกในหน่วยงานราชการมากกว่านะคะเพราะว่าสีเหลืองสดใส เหมือนกับสีทองนะคะเปล่งปลั่งทำให้รู้สึกว่าเป็นสีของความเป็นมงคลเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะตามบ้านนี่น้อยมากที่จะปลูกเพราะว่าเป็นต้นที่มีขนาดใหญ่ นะคะนอกจากนั้นก็สามารถที่จะปลูกบริเวณเส้นทางต่างๆนะคะถ้านักเรียนเคยไปเที่ยวทางด้านภาคอีสานนะคะก็จะปลูกระหว่างสองข้างทางนะคะที่เราเรียกดอกคูณนั่นแหละค่ะพอสองข้างทางที่เราผ่านไปเนี่ยนะคะก็จะมีดอกคูณเหลืองๆสวยสดงดงามนะคะก็นิยมจอดรถแล้วก็ไปถ่ายรูปเหมือนกับคนไปญี่ปุ่นแล้วก็ต้องไปถ่ายดอกซากุระอย่างนี้เป็นต้นนะคะอีกต้นหนึ่งนะคะต้นโป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียนนี่มีทั้งสีเหลืองสีส้มสีแดงนะคะสดใสนะคะคำว่าโป๊ยเซียนก็คือความโชคดีโชคลาภก้าวหน้านะคะเหมือนกับเทพเจ้าเซียนอะไรพวกนี้นะคะก็เลยเชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะคะของโป๊ยเจ้าโป๊ยเซียนนะคะต่อไปนะคะต้นเข็มค่ะอัน นี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะนอกจากปลูกในบ้านแล้วนิยมใช้ในอะไรคะในวันไหว้ครูนะคะเพราะว่าผู้ที่ใช้ต้นเข็มปลูกรอบบ้านนี่ก็เชื่อว่าทำให้ชีวิตนี่มีมงคลนะคะ มีความคิดความอ่านที่ดีมีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมเหมือนกับชื่อของต้นเข็มนะคะแล้วก็คนไทยในโบราณนี่นิยมเข็มมาประดับนะคะในพิธีไหว้ครูนะคะหนูจะเห็นว่าในแจกันพานดอกไม้ต่างๆนี่ก็จะมีนิยมเหล่านั้นไปนะคะแล้วก็ในปัจจุบันแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างนี้มีพานไหว้ครูเป็นรูปมิกกี้เมาส์มีเป็นซูชิเป็นหน้าเจ้าหญิงต่างๆพวกนี้แต่ว่าเหล่านี้เด็กๆก็ยังแซมของพวกนี้เข้าไปนะคะบางทีเป็นตัวซินเดอเรลล่าในตัวพานไหว้ครูแต่ก็ยังมีดอกเข็มปักอยู่บนหัวอะไรพวกนี้นะคะก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่าเป็นการเสริมชีวิตให้พวกเรานะคะครูบาอาจารย์ก็รับพานมาเท่ากับศิษย์เนี่ยได้มอบตัวเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูกันนะคะชนิดที่17ที่เป็นไม้มงคลที่ชอบนิยมชมชอบกันก็คือต้นมะลิค่ะ ต้นมะลินะคะเราเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่สูงค่านะคะขาวบริสุทธิ์นะคะสัญลักษณ์ของวันแม่ด้วยใช่ไหมคะต้นมะลินะคะคนนิยมปลูกกันนะคะบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ เป็นที่นิยมของผู้พบเห็นนะคะถ้าในยุคโบราณนักเรียนมันมีขันโบราณนักเรียนไม่ทราบเคยเห็นหรือเปล่าคะก็ถ้ามีแขกบ้านแขกเรือนมาเยี่ยมเยือนนะคะก็จะเอาดอกมะลิเนี่ยโรยลงไปในขันด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีคนที่ได้รับประทานก็รู้สึกดีชุ่มชื่นหัวใจนะคะกลิ่นของดอกมะลินะคะบอกสัมผัสถึงความบริสุทธิ์ความรักความอบอุ่นนะคะนี่คือดอกมะลินะคะไม้มงคลชนิดหนึ่งเหมือนกันที่นิยมปลูกตามบ้านนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งนะคะก็คือกระบองเพชร บ้านก็บอกไม่ได้เป็นไม้หนามเป็นไม้ไม่มงคลชีวิตจะมีแต่หนามอุปสรรคขวากหนามนะคะแต่ในปัจจุบันเปลี่ยนไปค่ะนิยมมากก็คือ ยิ่งเด็กยุคใหม่นะคะในยุคเทคโนโลยีเห็นไหมคะหนูก็จะมีต้นตะบองเพชรไว้หน้าคอมพิวเตอร์เอ้ยเราก็ถามว่าทำไมต้องมีต้นตะบองเพชรอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อ้าวก็เป็นไงคะดูดสารพิษได้เดี๋ยวนี้มีต้นตะบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถดูดสารพิษพวกนี้ได้นะคะมีทั้งแบบหนามแบบไม่หนามนะคะก็เลยกลายเป็นต้นไม้นิยมแล้วก็เป็นไม้มงคลที่เสริมรายได้ด้วยนะคะ เสริมรายได้แล้วก็มี มีอะไรคะมีความเป็นมงคลนะคะแม้สภาพแวดล้อมแห้งแล้งก็คือเป็นต้นไม้ที่ทนทานนะคะนักเรียนหนูปลูกไว้มันก็ไม่ตายนะคะแสดงว่ามีความแข็งแรงนะคะชีวิตเราก็แข็งแรงอดทนได้ทุกอย่างผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะ อีกอันหนึ่งค่ะลูกต้นนางกวัก ต้นนางกวักก็รู้สึกว่ากวักสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาในบ้านของเรานะคะก็นิยมปลูกไว้ในบ้านสวนต่างๆนะคะเป็นไม้มงคล นะคะอีกอันหนึ่งลูกต้นไม้มงคลอันที่20นะคะอันนี้นิยมปลูกมากเช่นเดียวกันนะคะต้นไผ่ ทีนี้ถ้าไม่ได้ปลูกไผ่ใหญ่ก็จะปลูกไผ่เล็กๆก็ยังดีนะคะขอให้ได้ชื่อว่าเป็นต้นไผ่เพราะเชื่อว่ากอไผ่จะทำให้คนในครอบครัวเป็นไงคะ รักใคร่ปรองดองเหนียวแน่นกันเหมือนกับไอ้กอไผ่ที่เกาะแน่นกันไปเลยนะคะ นะคะทีนี้เราจะเห็นว่านอกจากนั้นนะคะความเป็นต้นไผ่นะลูกมันบอกความรักใคร่ปรองดองเหนียวแน่นตัวกอไผ่แล้วก็มีการโน้มกิ่งนะความอ่อนโยนโน้มไปโน้มมานะคะนิยมใช้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านด้วยนะคะหลากหลาย นะคะนอกจากนี้นะลูกหมดแล้ว20อย่างไม้มงคลอีกหลายๆอย่างที่ครูยังไม่ได้กล่าวมาหนูสามารถที่จะไปหามานะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะมีใบงานให้พวกเราทำนะคะในเรื่องของไม้มงคล ก่อนที่จะสู่ในเรื่องของไม้มงคลในการทำพิธีไหว้ครูนะคะก็คือหนูจะเห็นว่ามีขนุนอย่างเงี้ยนะคะเขานิยมมาไหว้ครูด้วยเพราะจะได้มีคนอุดหนุนหนุนนำรวมทั้งปลูกขนุนนะชีวิตจะรุ่งเรืองมะขามนะคะเป็นอะไรคะเป็นที่เกรงขามนะคะคนก็จะรู้สึกเกรงขามมะตูมนะคะมะตูมก็คือตูมชีวิตจะได้ตูมตูมชื่นบานนะคะต้นเฟื่องฟ้านะคะมีหลากหลายดอกเฟื่องฟ้าก็ชีวิตก็จะได้เฟื่องฟูนะคะถ้าเป็นขนมไหว้เจ้าอะไรพวกนี้ก็เป็นไงคะขนม เขาเรียกอะไรนะขนมฟูไหมคะขนมฟูก็จะนิยมมาเพราะว่าชื่อมันทำให้ชีวิตฟูหรือว่า อะไรนะทองหยิบทองหยอดก็มีชื่อทองเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนะคะจากมงกุฎอย่างเงี้ยชีวิตก็จะมีมงกุฎนะคะเหล่านี้เป็นต้นเนาะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้พวกเรานะคะนอกจากนั้นนะคะก็หมดแล้วนะคะในเรื่องของไม้มงคลแต่ยังมีอีกเยอะที่ให้พวกเราไปหามานะคะแล้วก็ไม้ที่เอาว่ามงคลนะคะไม่นิยมปลูกกันก็มีนะคะเหมือนที่ครูเกริ่นไปแล้วตอนต้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะในส่วนของใบไม้มงคลนะคะนักเรียนได้ศึกษาได้ความรู้ว่าอ๋อทำไมเรานิยมปลูกต้นนี้ทำไมมีที่มาที่ไปนะคะส่วนใหญ่ก็โยงใหญ่มาจากชื่อนะคะของตัวต้นไม้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ค่ะนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ